ก็กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะผมวันนี้พบกับผมเนยต้อง CCK นะผม วันนี้ พบกับผมในมอเตอร์เกม 2022 นะผมนี่ครับ แล้วก็วันนี้นะผมก็จะมา รีวิวมอดทีมเชลซีนะผมนี่ครับผม แล้วก็เนี่ยผมก่อนที่ไปชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็ นี่ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยครับเราไปชมคลิปกันเลยครับผม นี่ครับผมโอ้โหนี่ครับมอดตัวเกม 2022 นะครับแล้วก็นี่ครับ อันดับแรกเรามาดูทางด้านมอดเชลซีนะครับนี่ครับทีมเชลซีเลยครับผม นี่ครับผมโอ้โหนี่ครับ เตะร้อยทุกตัวนะครับแล้วก็ นี่ครับมาดู11ตัวหลักของเรานะผมที่ผมจัดมานะผมเชลซีมาใน ระบบ 3-4-3 นะผมนี่ครับ แล้วก็นี่ครับมาดูนักเตะคนแรกของเรานะผม นี่ครับเป็นไคฮาวเวิร์ดนะผมนี่ครับ นักเตะดาวรุ่งนะผม แล้วก็ต่อมาครับเป็นทางด้านโรเมรู ลูกากูนะผม แล้วก็ทิโมเวนเนอร์นะผม แล้วก็เบนเชนเวลนะผมแล้วก็ นี่ครับกลางคนต่อมาครับเป็นทางด้านจอร์จินโญ่นะครับ รับบทเป็นกัปตันทีมด้วยนะผมแล้วก็นี่ครับ กลางอีกคนครับเป็นทางด้านมาเตโควาซิชนะผมนี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ ต่อมาครับเป็นด้านแอสซิโกตานะผม แล้วก็เซนเตอร์แบ็กครับ3คนครับเป็นทางด้าน แอนโตนิโอ รูดิเกอร์นะผม ยืนกับนี่ครับ เดียโกซินวานะผม แล้วก็นี่ครับ อาเดียนยิตเตียนเส้นนะผม นี่ครับ3ประสานครับแดนหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านเมนดี้นะผมนี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ11ตัวหลักที่ผมจัดมาในวันนี้นะผม นี่ครับแล้วก็ ใครที่อยากลงมอดนี้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ให้ผมนะครับผม แล้วก็ใครที่ยังลงมอดไม่เป็นนะเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์คลิปสอนไว้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะผมนี่ครับ ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะผมก็ พูดติดๆขัดๆนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ครับ เราจะมาทดสอบนะผมจะโหดขนาดไหนครับทางด้านเชลซีปัจจุบันนะผม ไปชมกันเลยครับ นี่ครับผมโอ้โหทางด้าน เชลซีมาในชุดสีน้ำเงินนะโอ้โหนี่ครับชุดใหม่ล่าสุดเลยครับ ชุดใหม่ล่าสุดเลยครับนี่ครับ โอ้เส้นเหลืองนี่ครับชุดที่2ครับ นี่ครับเจอกับทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผมนี่ครับ โอ้โห มาครับทางด้านเชลซี พร้อมแล้วครับไปชมกันเลยครับผม มาครับนักเตะทั้งสองทีมลงสนามมาแล้วนะครับ นี่ครับผมโอ้โห นี่โอ้โห ได้ฟิลจริงๆนะครับติดแล้วครับจังหวะนี้ เชลซีครับจ่าฝูงครับตอนนี้ครับณวันที่นี้นะครับผม นี่ครับแผน 4-3-3 เอ้ย 4-3-4-3 นะครับผมทางด้านเชลซีครับ มาครับเริ่มเคลียร์บอลแล้วครับทางด้าน นิวคาสเซิลแล้วก็แย่งได้ครับทิโมเวเนอร์ มาครับตู้เย็นของเราครับลูกากู ยิงจังหวะนี้โอ้โหเป็นประตูนะครับผม นี่ครับผมโอ้โห โอกาสแรกก็นะครับไม่เปลืองเลยครับทางด้าน โรเมลูลูกากูครับโอ้โหดูครับภาพช้า นี่ครับ จ่ายมาแล้วก็ทำเองนะครับ แต่งมาเข้าสายโอ้โหสายก้อยเลยครับจังหวะนี้ ดูกันจะๆเลยครับนี่ครับ ดึงมาแล้วก็ใส่ก้อย โอ้โหครับ สุดยอดมากครับทางด้านลูกากู โอ้ครับลูริโก้ โดนหลอกอ้าว จังหวะนี้ต้องอ๋อเบนดี้ได้รับครับจังหวะโอ้โห เสื้อสวยนะครับทางด้าน เบนดี้ เรยิตเตนเซนครับ ไหลมาจังหวะนี้ เป็นโควาซิชครับไหลมาด้าน คายฮาวเวิร์ดปั่นลูกนี้โอ้โหนี่ครับเจ้าหนูคนนี้ครับ นี่ครับจัดแล้วครับหนึ่งประตูในแมตช์นี้ครับ นี่ครับคนที่ยิง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้เชลซีชนะ นะครับผม ให้ เชลซีได้แชมป์นะครับผมนี่ครับ ไคฮาเวิร์ดนะครับผมเจ้าหนูคนนี้นี่เองนะครับ มาทิโมเวเนอร์ ใครไปอีกครั้ง ดูครับสเต็ปของเขา ยิงยังไงโอ้โห ลูกูมงโอ้โหข้ามมังคาครับ โอ้โหจังหวะนี้ดูครับหมุนมาหนึ่งทีอย่างสวยครับ หมุนอีกหนึ่งทีแล้วก็ซัดลูกนี้ โอ้โหจะเสียบคานอยู่แล้วครับ นิดเดียวครับมาเอาใหม่ครับจังหวะนี้ อ้าวลูกนี้ทิโมเวเนอร์โอ้โห นี่ครับ ทิโมเวเนอร์ โอ้โห อ้าวลูกนี้ตัดมาได้ครับ ทิโมเวเนอร์ ปั่นจังหวะนี้โอ้โหหลุดกรอบไปครับ ทิโมเวเนอร์ มาครับ ผู้สาประตูทางด้านนิวคาสเซิลนะครับ โอ้ลูกูหลุดหรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้โหลูกูใจดีครับจังหวะนี้โอ้โห สุดยอดมากครับไคฮาเวิร์ดอีกแล้วครับ ดูครับจังหวะนี้ลูกูครับโอ้โหใจกว้างมากครับไม่ยิงเองครับ โอ้โห นี่ครับ เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ ง่ายๆครับหมดครึ่งแรกเลยครับ โอ้โห นี่ครับหมดรายคือแรกครับเป็นทางด้าน เชลซีครับนำนิวคาสเซิลมาก่อน3-0นะครับมาชมครึ่งหลังกันเลยครับ จอร์จินโญ่ ไหลไปทางด้านไกเวิร์ดครับ ดีดมาไม่ผ่านครับทางด้านไกเวิร์ดมาแต่ได้ครับโควาซิช ติโมเวเนอร์ ดูครับจังหวะนี้โอ้โหเจ้าหนูคนนี้ครับเอาอีกแล้วแฮตทริกเลยครับ ดูภาพช้าครับจังหวะนี้ปึ๊บ แทงมาดึงหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็โอ้โห นี่ครับไม่ปล่อยการให้หลุดลอยครับ เอาทิโมเวเนอร์ ไหลไปทางด้านโอ้โห โอ้โหในลูกากูคืนครับ ยิงโอ้โห ยิงเบามากครับทางด้านลูกากูครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับ โขกมา เบนเจนเวล ลูกากูครับ โอ้โหลูกากูหักข้อไปเยอะครับ ยัง เอายิงไปแล้วหนึ่งนะครับทางลูกากู จังหวะนี้ยังไงออกมงได้ครับ ลูกากูไหลไปทางไคเวิร์ดไปแล้วจังหวะนี้ยังไง กระชากมาเข้าใน ยิงเสาแรกโอ้โหนิดเดียวบินเจนเวลโอ้โหไม่ถึงครับ โอ้โหเสาแรกครับ ลูริกะ ไคเวิร์ดจังหวะโอ้โหลูกนี้โดนตัดแล้วได้มุมครับจังหวะนี้ บินชินเวลเปิดมุมเข้าไป ซิวาโอ้โหไส้แตกครับจังหวะนี้ ยิงอัดเข้าไปเลยโอ้โห ดีใจสุดขีดแล้วทางด้าน ซิวา กองหลังของเชลซีครับ จ่อๆครับลูกนี้พักอกแล้วก็ยิงเลย เอาละครับจังหวะนี้โอ้โหไหลจังหวะนี้ชินเวล โอ้สุดยอดมากครับทางด้าน จะเข้าไหมครับ ลูกนี้โอ้โหนิ่มเกินครับ จะเอานิ่มๆโอ้โห ไม่ได้ครับโดนเปลี่ยนออกแล้วครับ ใครไม่รู้ครับเมื่อกี้ ชินเวลเปิดมุมเข้าไปครับจังหวะนี้ลูกากู โอ้โหป่าครับทางด้าน ประตูของนิวคาสเซิลครับใครยิงครับจังหวะนี้ เป็นทางด้านแอซิวกต้าหรือเปล่าครับโอ้โห ชินเวลอีกครั้งหนึ่ง เอาถึงลูกากูจังหวะนี้โอ้โหชนเสาครับ ยังเตะมุมอีกครับ มาครับ ยังเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ อเดียนคิดเตียนเส้นลูกนี้ยิงโอ้โหไส้แตกแล้ว กองหลังอีกแล้วครับ อาเดียนคิดเตียนเส้นครับ จังหวะนี้ครับเปิดมาครับพักอกแล้วก็เลี้ยงเข้าไปแล้วก็ยิงโอ้โหเสาแรกครับ ปิดไม่ดีก็เรียบคายเวิร์ดอีกครั้งหนึ่ง คายเวิร์ดยังไงครับ โอ้โหจะฟาวไหมครับจังหวะนี้ โอ้โหหมดเวลากันอีกครับโอ้โหยังล้มเลยครับ นี่ครับ เป็นทางด้านเชลซีครับชนะไป6-0ครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นทางด้านเจ้าหนูคายฮาวเวิร์ดนะครับผม ได้ man of the match ไปในแมตช์นี้นะผม นี่ครับยิงเป็น1แฮตทริกนะครับผมทางด้านคายฮาวเวิร์ดแล้วก็ลูกกู1ลูกครับแล้วก็ซินวา1ลูก แล้วก็อเดนคิสเตนเซนครับ1ประตูครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับเชลซีล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับ หมดนี้น่าจะครบทุกตัวนะครับผมนี่ครับ ใครที่อยากเล่นก็ลองเอาไปเล่นกันนะผม ก็สุดยอดนะครับเสื้อก็ สวยเลยทีเดียวครับตอนนี้เชลซีอยู่จ่าฝูงแล้วผมก็ สุดจริงๆครับเชลซีปีนี้ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ใครที่อยากลงก็เอาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ mod ในใต้ล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ลง mod ไม่เป็นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปสอนไว้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะผม นี่ครับผม แล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไปเรื่อยๆเลยนะผม นี่ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม